Land and House นะครับเราคิดว่ามีความน่าสนใจที่มากกว่านะครับแต่ว่าอาจจะเป็น medium term investor story เยอะมากนะครับแต่ว่ายังไม่เร็วๆนี้นะเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังนะครับ เรายังเป็น neutral อยู่ปัจจุบันนี้ target price มีการ fine tune ขึ้นนะครับจาก สามบาทแปดสิบห้า เป็น สี่ บาทนะครับ เรื่องราวคล้ายๆกับ Q House เลยนะครับว่าเรา take into account ในมุมของตัว business plan ของเขาที่อาจจะดู conservative กว่าสิ่งที่เราเคยประเมินไว้ก่อนหน้าก็ทำให้มีการปรับลดกำไรลงในกรอบ หนึ่งถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในกรอบปี สองห้าถึงสองเจ็ด นะครับ แล้วก็เขาได้รับ positive impact จาก Home Pro ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่า net net แล้วเนี่ยมันเป็นบวกเพราะว่า Land and House ถือใน Home Pro เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ Q House ถือใน Home Pro เนี่ยอยู่ในระดับประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นเองเนี่ยในมุม target price ของตัว Land and House ก็เลยมีการปรับเพิ่มขึ้นได้นะครับบนบนพื้นฐานของการเปลี่ยนแปลงของ ตัว target price ของ Home Pro นะครับแล้วก็การปรับ earning ของเราก็อาจจะมีการปรับน้อยกว่า Q House นะครับ โดยสำหรับในส่วนของปีที่แล้วเองเนี่ยถ้าเกิดเราประเมินถูกเนี่ยกำไรเขาจะติดลบค่อนข้างเยอะ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับปี สองสี่ แต่ปีนี้เองจะเริ่มเห็นทิศทางที่มันเป็นขาขึ้นแล้วเราประเมินกำไรปีนี้จะเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จริงๆ housing business แนวราบยังไม่ค่อยดีนะครับปีนี้เปิดโครงการน้อยไม่ได้มีอาวุธอะไรมามาสู้ในตลาดเท่าไหร่เป็นการลด inventory ที่เราคุยกันไปแล้ว แต่ว่า ไอ้ปัจจัยบวกๆที่ที่เขา prepare ไว้ก่อนหน้านี้มันจะเริ่มเห็นผล หนึ่งก็คือทุกคนทราบนะครับเดี๋ยวไตรมาสสี่เขาจะเริ่มโอนคอนโดขนาดใหญ่วันเวลานะเจ้าพระยามันจะทำให้งบครึ่งปีหลังโดยเฉพาะ คิว สี่ ดูดี สองก็คือโรงแรมที่ปีที่แล้วเปิดสองโครงการปีนี้จะค่อยๆ ramp up ขึ้นนะครับจากขาดทุนก็จะเริ่มไม่ขาดทุนแล้วก็เริ่มเป็นกำไรเพราะฉะนั้นมันก็จะไปกองกันในครึ่งปีหลังนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของการขาย asset ที่เมืองไทยหนึ่งโครงการแล้วก็อเมริกาสองโครงการก็ลงครึ่งหลังเหมือนกัน สุดท้ายเท่าที่พอจับต้องได้ก็คือเดี๋ยวเดือน October ปีนี้ก็จะมีการเปิดโรงแรมใหม่นะครับที่พัทยาเป็นโรงแรมที่สาม Grand Center Point Voyage นะครับซึ่งก็เป็นโรงแรมขนาดใหญ่เป็นสวนน้ำนะครับก็ก็อาจจะเป็นอะไรที่เสร็จก่อนเนอะตอนนี้เมื่อวานนี้มีข่าว เอ ดับเบิลยู ซี จะไปทำ เอ่อตัว Saint Regis ที่พัทยายิ่งใหญ่อลังการแต่ว่าโอเคภาพก็อาจจะดูยิ่งใหญ่แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูรอดู progress เขาว่าเขาจะทำสวนน้ำยิ่งใหญ่มาแข่งกันหรือเปล่าแต่ว่าอีกหลายปีแต่แลนด์เปิดก่อนนั้นปีนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ ทำให้ครึ่งปีหลังของแลนด์เนี่ยดูดีมากนะครับดังนั้นเองสำหรับใน short term เนี่ยเราคิดว่างบ คิว สี่ นะครับเราประเมินกำไร เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้าน ลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ year on year เพราะว่าปีก่อนหน้านู้นเนี่ยมันมีการขาย Terminal ยี่สิบเอ็ด ที่พัทยากำไร หนึ่งพันหกร้อย ตัวนี้ไม่มี Housing soft ลงนะครับแต่ว่า flat Q on Q เพราะฉะนั้นงบ คิว สี่ อาจจะไม่ได้ตื่นเต้น ปีที่แล้วกำไรติดลบอย่างที่เรียนไป ครึ่งปีแรกปีนี้ยังไม่ได้มีอะไรที่ตื่นเต้น ผลประกอบการอาจจะเป็นในโทนว่า Pre-sale ยังไม่ดีนะครับแล้วก็กับงบการเงินก็อาจจะยังไม่ได้ตื่นเต้นมาก เพราะฉะนั้นครึ่งปีแรกยังมีเวลา เราคิดว่าเป็นช่วงของการสะสม พอครึ่งปีหลังไอ้พวกต่างๆที่เราเล่าไปก่อนหน้านี้มันจะออกดอกออกผลออกดอกออกผล แล้วมันจะเร่งตัวขึ้นอีกปี สองสิบเจ็ด ที่เราประเมินกำไรเนี่ยจะโต สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ บนวันเวลานะเจ้าพระยาที่จะรับรู้เต็มปี แล้วก็โรงแรมต่างๆที่เมื่อกี้เนี่ยเริ่มเริ่มวางไว้เนี่ยก็จะออกดอกออกผลเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในมุมของแลนด์ครึ่งปีหลังปีนี้ดูน่าสนใจนะครับ short term เป็นโอกาสในการทยอยสะสมนะครับ target price สี่ บาทนะครับ neutral rating แล้วก็ dividend yield ประมาณสัก หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับบอมครับ
พี่โจผมดู sense คือมันเหมือนมีพัฒนาการดีขึ้นในปีนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย stock pick ของเราเนี่ยยังชอบเป็นลักษณะแบบ เอ พี ศุภาลัย หรือแม้กระทั่งสิริอยู่แต่หลังๆเนี่ยผมเห็นพี่โจพูดถึงแลนด์เยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ย แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย upside มันอาจจะยังแบบไม่ไม่ได้เยอะมากถูกไหมพี่พอดีเห็นมันสี่บาทก็คือเหมือนกับ
อืม
upside อาจจะตึงๆ แล้วก็ปันผลอาจจะ หกเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยมันมีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่ามันมีโอกาสปรับ target price ขึ้นอีกไหมพี่โจ
ครับ คือตอนนี้ธุรกิจที่ที่กระทบแลนเยอะที่สุดก็คือ core business ใหญ่ของเขาก็คือ housing ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยจริงๆดูแล้วก็อาจจะยังยังไม่ได้สร้างกำไรเยอะมาก
อ่า
ยังบวกลบคล้ายๆกับตัว Q House นะครับ เพราะว่ามันลงมาแรงจริงๆ จากไตรมาสหนึ่งจากเดือนหนึ่งแล้วกัน เดือนหนึ่งเขาขายเนี่ยควรจะได้ สองพัน ล้านนะครับ ตอนนี้เหลือพันหนึ่งอ่ะมันหายไปเยอะมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยแล้วเขาก็ยังมีปัญหาเรื่อง inventory เพราะฉะนั้นปีนี้เขาเลยต้องแก้ปัญหานี้ แต่ธุรกิจอื่นๆของเขาทั้งหมดเนี่ยโอเค พวก Home Pro Land and House Bank อาจจะมาชัวร์แล้ว แต่ว่ามันก็สร้างอะไรที่ค่อนข้าง recur ได้ โรงแรมนี่โอ้โหเป็นอะไรที่ที่แลนด์ทำได้ดีมากแตกต่างจากคนอื่น ซึ่งมันก็มีทั้งการขายแล้วก็มีทั้งตัวใหม่ที่สร้างขึ้นมา เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยก็จะเป็นตัว drive ในส่วนของ short term แต่ว่าเนื่องจากมันเล็กกว่าบ้านมากเนี่ยมันก็เลยทำให้อาจจะยังไม่ได้มีแรงสักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้ให้แลนเนี่ยมีมี attention จาก investor มากขึ้น หรือว่ามีมีการพลิกฟื้นของตัวราคาหุ้นหรือ target price ได้ดีเนี่ยก็คงจะต้องเป็นพัฒนาการของธุรกิจบ้าน ซึ่ง เอ่อเราเชื่อว่าปีนี้ด้วยการที่เขาจะลดสต็อกนะครับ pricing strategy ยังคงต้องใช้อยู่ ยังเป็นตลาดของผู้ซื้อนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ โครงการเนี่ยลดการจงกระถึงใกล้เคียงต้นทุนเลย อันนี้พี่ไม่ได้หมายถึงแลนด์บริษัทเดียวนะครับ บริษัทอื่น ๆ ก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ซื้อถ้ามีกำลังซื้อซื้อในในปีนี้ บนต้นทุนของของการพัฒนาที่ที่ไม่ได้ลดลงมากนะครับ อาจจะมี raw mat ลงนิดหน่อยที่ดินลงในบางทำเลนิดหน่อย แต่ว่ารวมๆไม่ได้ลดลงมาก แต่ราคาบ้านลงมาเยอะเนี่ยเป็นโอกาสของผู้ซื้อในการซื้อราคาได้ถูก ถ้าตลาดกลับมาเศรษฐกิจมันเริ่มพลิกฟื้นขึ้นนะครับ demand บ้านแข็งแรงขึ้น
อืม
คงไม่ได้ซื้อราคานี้บนต้นทุน
อืม
การพัฒนาที่คิดว่าไม่ได้ลงเยอะนะครับอันนี้อันนี้คือ based on ข้อมูลปัจจุบันนะ แต่ถ้าเกิดเศรษฐกิจมันแย่ จี ดี พี ติดลบราคาที่ดินลงอันนั้นคนละเรื่องกันนะครับ ซึ่งเรายังไม่คิดว่าจะเห็นภาพนั้นณปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดธุรกิจบ้านของแลนด์พลิกฟื้นขึ้นมาได้นะครับซึ่งเราก็คงคิดว่าคงจะเริ่มเห็นอะไร จริง ๆ จังๆ ก็คือปีหน้านะครับ แต่ว่าครึ่งปีหลังปีนี้มันเริ่มมีโมเมนตัมแล้ว ของตัวคอนโดที่มานะครับของบ้านแนวราบที่เราอาจจะเริ่มเห็นแล้วว่าความสามารถในการลด
อืม
inventory แล้วก็การขายโครงการที่มีอยู่ในปัจจุบันของแลนด์เนี่ยถ้าทำได้ค่อยๆดีขึ้นบนการปรับ strategy ของการทำ marketing เนี่ย ในปีนี้ที่เขาจะทำเยอะกว่าปีที่แล้วเนี่ยเราก็อาจจะทำให้มันมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นใน Land and House ครับ